สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจ้าวันนี้ ก็มาสรุปผลนะคะ สรุปผลแนวทางงวดวันที่ 10 เดือน 6 64 นะคะหวยลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตร 2 สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างนะคะ จะบอกว่าสูตร 2 เนี่ยเราเข้าประจำเลยนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษเนี่ยเราจะเข้าบ่อยมากเลยนะคะ สูตรคัดพิเศษเนี่ยค่ะเข้าบ่อยนะคะ มีงวดที่แล้วค่ะที่เราหลุดเนาะเราไม่เข้างวดที่แล้วเราหลุดนะคะ แล้วงวดนี้นะคะเราเข้าทั้ง ตรงนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะงวดนี้เราเข้าขอบอกว่างวดนี้เราเข้า2สูตรเลยนะคะแต่ว่านางจะให้ชมก่อนเนาะคือสูตรคัดพิเศษนะคะนางจะให้ชมก่อนแล้วก็มีสูตรหนึ่งนะคะเราเข้านะคะ ต้องดีใจ แสดงความยินดีกับ คนที่ติดตามนะคะติดตามรับชมนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะคะFC ทุกท่านนะคะวันนี้แอดมินก็กรี๊ดแตกเลยนะคะกรี๊ดเลยค่ะเพราะว่าเข้าทั้ง2สูตรเนาะ เข้าแบบ2สูตร1 2นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ชมเนาะ เลขที่ออกนะคะเลขที่ออกของเราก็6ตัวนะคะ6ตัวเลขที่ออกนะคะหวยลาวนะคะ2 1 1 2 1 2นะคะ2 1 1 2 1 2นะคะ สำหรับ4ตัวนะคะ1 2 1 2นะคะ3ตัวนะคะ2 1 2สำหรับ2ตัวบนล่างนะคะ1 2 1 2นะคะ คือ ทั้งหมด6ตัวนี้คือจะมีแค่2เลขเองนะคะมี1มี2มี1นะคะ เรามาชมของเรานะคะสูตร2นะคะสูตร2เราเข้านะคะ เราเข้า1 2ตรงๆเลยนะคะแล้วก็2 1ตัวกลับนะคะ เราเข้าตรงนี้นะคะเข้า1 2 1นะคะแล้วก็1 2นะคะ นี่นะคะ2 1 1 2เราเข้านะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เรามาชมอีกสูตรนะคะที่เราเข้าเนาะวันนี้เรา เข้าทั้งสองสูตรเลยนะคะวันนี้เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะยินดีสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ที่ รับชมเนาะก็ยินดีด้วยสำหรับสูตรนี้นะคะสูตร2สูตรคัดพิเศษนี่จะเข้าบ่อยมากนะคะจะเข้าบ่อยมากมีที่หลุดก็คืองวดที่แล้วนะคะหลุดงวดเดียวนะคะงวดที่แล้วเราหลุดนะคะเราเข้าติดต่อกันมานี่7-8 งวดแล้วนะคะ8งวดแล้ว น่าจะ8งวดแล้วค่ะเนาะ ที่เข้ามานะคะ ก็งวดนี้เราก็เข้านะคะสูตรพิเศษนี้เราเข้าทั้ง บนทั้งล่างนะคะเข้า2112นะคะ งวดนี้เรา กรี๊ดเลยนะคะกรี๊ดเลย สูตรนี้นะคะอาจจะมัวหน่อยนึงนะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะเด่นเลยนะคะ แนวทางนะคะงวดวันที่10เดือน6 64นะคะหวยลาวพัฒนานะคะสูตร2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างนะคะสูตร2ตัวบนล่างนะคะเจาะเน้นๆนะคะย้ำว่าเจาะเน้นๆนะคะสูตร2ตัวบนล่างนะคะ ของเรานะคะเด่น1เด่น4เด่น9นะคะของเราก็เข้าเด่น1นะคะสำหรับเลขที่ออกนะคะ ก็2 1 1 2 1 2นะคะสำหรับ6ตัว สำหรับ4ตัวก็มี1 2 1 2นะคะ สำหรับ3ตัวก็2 1 2นะคะ สูตรนี้ไม่มี3ตัวนะคะมีแค่2ตัวเนาะเราเข้า บนล่างเราก็1 2 1 2นะคะ งวดนี้มาแบบ แบบ ยังไงอะเกินคาดหมายนะคะงวดนี้เนาะแบบมาแบบ มาแบบแค่สองตัวเองเนาะ2เลขเองอะ มี2กับ1แค่นั้นเองนะคะสำหรับ หวยลาวงวดนี้เนาะ เด่น1นะคะเด่น1แล้วก็เข้า1 1 2ตรงๆเลยนะคะเราเข้า1 2แล้วก็เข้าเด่นนะคะเด่น1เราเข้านะคะแล้วก็เข้า1 2นะคะสำหรับงวดนี้เราเข้าทั้ง2สูตรนะคะสูตร2ตัวบนล่างนะคะแล้วก็สูตรคัดพิเศษนะคะสูตรคัดพิเศษนี้เราเข้า ทั้ง2 1แล้วก็1 2นะคะงวดนี้เราเข้าตรงๆเราเข้าแบบเน้นๆเลยนะคะแบบ กรี๊ดเลยค่ะงวดนี้เนาะเอดมินก็กรี๊ดเลยค่ะ ก็ดีใจเนาะดีใจ กับFC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องเลยไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่นางสรุปไปแล้วเนาะ คือสูตรคัดพิเศษนะคะ ก็เข้านะคะ 21 21 12 นะคะ แล้วก็ อันนี้สูตรคัดพิเศษ แล้วก็เราก็มาเข้าสูตร 2 ตัวนะคะ สูตร 2 ตัวเด่น 1 เด่น 4 แล้วก็เข้าเด่น 1 นะคะ 1 2 นะ งวดนี้เราก็ เข้าทั้ง2สูตรก็ดีใจค่ะ แอดมินก็ดีใจเนาะ ร้องกรี๊ดเลยค่ะ ร้องกรี๊ดเลยเนาะวันนี้ งวดนี้เราก็เข้าทั้ง2สูตรเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ งวดที่แล้ว หลุดทั้ง3สูตร 2สูตรเนาะ งวดที่แล้วลงไป2สูตรนะคะ แต่งวดนี้เราลงไป3สูตร แต่ว่าเราเข้า2สูตรเลยนะคะ งวดนี้เข้า2สูตรเลย จ้า เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ มาตามต่อ เดี๋ยวจะรีบคำนวณนะคะ จะรีบคำนวณแล้วก็จะลงให้รับชมนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องมารับชมเนาะ เดี๋ยวจะรีบ คำนวณตัวเลขนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเดี๋ยวจะรีบลงให้นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ FC ใหม่ FC เก่าก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ก็ยินดีกับดีใจด้วยนะคะ ยินดีกับ FC ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ มาติดตามนะคะ ไว้ จะรีบนะคะ จะรีบ คำนวณตัวเลขนะคะ แล้วก็จะรีบลงให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ไว้แค่นี้ค่ะนะคะ มาสรุปผล ก็มาสรุปผลงวดวันที่ 10 เดือน 6 64 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะรีบคำนวณตัวเลขนะคะ แล้วก็จะรีบลงให้ FC ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ